5 วิธีรอดปลอดภัยในวันสงกรานต์นะคะสสสโดยนิตยสารสร้างสุขเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเราเอาไว้
อา ครับ
5 วิธีคืออะไรบ้าง
อย่างแรกเลยเช็คสภาพครับก่อนออกเดินทางสภาพในที่นี้คือสภาพรถ
สภาพไป แต่คนด้วยคนด้วย
สภาพคนด้วยทั้งคนทั้งรถเลยนะครับผมอย่างคนเนี่ยก็ต้องเช็คดูแล้วว่าร่างกายเราโอเคไหมนะครับส่วนรถเนี่ยไปเช็คเลยครับยางรถนะครับผมน้ำมันไฟเบรกต่างๆ
อ่า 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 เออ
พร้อมในการที่จะขับขี่ทางไกลหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตัวคนเราเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมไม่ใช่โอ๊ยง่วงๆแล้วไปขับเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่นะคะ ใช่ ใช่ หรือว่าถ้าไปเจอจุดพักรถตามทางหลวงน่ะพักได้เลยค่ะ
อา พักได้เลย
นะคะเขายินดีให้บริการอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับผม
นอกเหนือจากเช็คสภาพทั้งคนทั้งรถแล้วท่านต้องไม่ขับเร็วไม่ขับซิ่งอย่างที่เราบอกมันคือพฤติกรรมต้นๆน่ะที่ทำให้เกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้น
อา ครับ อืม ครับ
ความเร็วที่มากเกินไปขับเร็วก็ยิ่งสร้างความเสียหายมาก่ขึ้นด้วยโดยเพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพราะการขับเร็วมากขึ้นพฤติกรรมการใช้ความเร็วเร่งแซงในบางถนนเช่นทางโค้งโอ้โห
ใช ครับ โอ้โฮ
มันไม่ควรไงไม่ควรขับแซงใช่ไหมคะทางขึ้นเขาลงเขาหรือถนนเลนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออๆอา ครับ ครับ
นะคะก็เป็นพฤติกรรมที่ต้องหลีกเลี่ยงทางที่ดีก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสมอ่ะ80ก็พอค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะคะ
ใช่ เออไม่ต้องรีบ ใช่นะครับผมรวมไปถึงเรื่องง่วงง่วงเนี่ยอย่าฝืนขับเลยโดยเด็ดขาดเพราะว่าสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันก็คือหลับใน
มีอะไรอีก ใช่ค่ะ ใช่
นะพอหลับในฝืนขับเนี่ยมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมเลยต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมหรือว่าถ้าง่วงเนี่ยจอดพักหรือว่าลุกออกไปเดินคือจอดเสร็จแล้วอะลุกไปเดินสัก15-20นาทีให้ร่างกายมันรู้สึกว่าสดชื่นหรือว่าจะมีของเปรี้ยวน้ำผลไม้เพื่อทานให้เราสดชื่นไว้ใช่
ค่ะ บางคนเขาก็เตรียมแบบนี้เอาไว้นะเพื่อที่จะแบบว่าขับรถได้ตลอดเส้นทางนะคะ
ใช่ครับผม
อีกอย่างหนึ่งคือเมาและห้ามขับเด็ดขาดเป็นเรื่องที่ต้องห้ามอย่างยิ่งเลยไม่ว่าจะเดินทางใกล้ทางไกลนอกจากตนเองจะเสี่ยงแล้วคนอื่นเขาจะต้องมาเสี่ยงกับความประมาทของท่านที่มันอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่า
อา ครับ ใช่ครับผม
มันจะสูญเสียการควบคุมตัวเองขาดสตินะแล้วก็การตัดสินใจอาจจะช้าลงและสุดท้ายน้องต้น
อา แล้ว แล้วก็แน่นอนแหละว่าต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเลยไม่ว่าจะเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับการสวมหมวกกันน็อกนะในกรณีของเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับรวมไปถึงโทรศัพท์เนี่ยอย่าใช้เลยนะขณะขับขี่ซึ่งผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่นะไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะในกรณีของเคสของรถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ ใช่อันนั้นเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องสวมค่ะจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองอย่าคิดว่าใกล้ไกลไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ทางใกล้ๆนี่แหละที่เราไม่คาดคิดบวกกับการขาดสติจากการเมาด้วยล้มไปหัวฟาดพื้น
อืม ครับ อ้อ โอ้
ถ้าไม่เสียชีวิตก็อาจจะพิการทุพพลภาพ่
ใช
สุดท้ายตกเป็นภาระให้กับคนในครอบครัวที่จะต้องมานั่งดูแลท่านแทนที่ท่านเนี่ยจะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่มาดูแลครอบครัว
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยกันไว้ดีกว่าทั้งโควิดทั้งเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก